สำหรับพิธีกรรมภายในงาน ท่านพระครูวิเทศภาวนาวิธาน ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรอัครภัค ทราน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรประภาพร คาเดรอน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาไทย หลังจากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์และถ่ายภาพประวัติศาสตร์ งานบุญกฐินสมปรารถนาร่วมกัน ส่วนภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส เป็นภาชนะรองรับบุญมหากาลทานที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จากนั้นนะครับเป็นพิธีทอดกฐินสมปรารถนาวัดพระธรรมกายปาล์มบีช โดยมีกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุน ได้กล่าวคำอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสัน ท่านประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรลูอิสเกรสัน ท่านประธานกฐิน ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาไทยครับ พร้อมกันนี้นะครับ ท่านประธานกฐินได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ก่อนที่คณะสงฆ์จะกล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรมาลีแดง และกัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานบุญพิธีแต่ละคณะ ก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และรับของที่ระลึก และในโอกาสนี้นะครับ ท่านประธานสงฆ์ก็เมตตาให้โอวาท ข้อคิดในการสร้างบารมีแก่สาธุชนทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ด้วยครับ